มีไหมเมื่อกี้ที่มีอะไรชื่อ
อ๋อ ไม่ใช่หรอกตรงนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณตุ๋ยรอแป๊บนึง คณะต่อไปคุณคุณสิริตรงนี้เลย
อืม
ตั้งใจยกพระไตรขึ้น น้อมประเคนให้กับพระสงฆ์นะอนุโมทนาบุญพร้อมกัน
สาธุตีฆ้องมาโอ้ สาธุ หมดยัง อ่าชุดต่อไป อ่าประธาน
ชุดต่อไป คุณ
เหลือใครบ้างล่ะ
สุริยา คุณคุณตุ๋ยใช่ไหม
มีมีท่านใดยังมีพระไตรอยู่มา
ยังมีพระไตรอยู่ไหมรายชื่อตรงนี้
เอาโน่นข้างหลังโน่นแล้วมา ออกมาไม่ต้องเรียก
อ๋อ มีมีอีกใบหนึ่งไม่ใช่ไปไหนละ
เอาใบเอา
ทางคณะคุณ มนทาคุณฟิลิปคุณสุวภาเทศศรีหา
อยู่ในนั่นอยู่ในตะกร้า
อีกใบหนึ่งวางวางด้านหน้าให้เต็มเลย
ในรายชื่อ อายมที่เหลือมาสิ
จากโมบิลอลาบามาคุณสุริยาหานเชิดเกียรติชัย องค์ที่หนึ่งคุณสุวภาเทศศรีหาองค์ที่สองคุณมนทาฟิลิป องค์ที่สามคุณสุริยาหานเชิดเกียรติชัย และ ท่านไหนยังเหลือผ้าไตรอยู่ในมือยังไม่ได้ประกาศชื่อบ้าง ครบนะฮะเหลือสามท่านสุดท้ายนี้ตีฆ้องสามทีให้ดังๆเลยนะ เอานะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะ
อ่า
อ้าวสาธุ
อ่า บริวารกฐินอย่างอื่นเชิญเลยฮะ
ต้นผ้าป่าบริวารกฐินเชิญฮะทั้งนาฬิกาบอกเวลา ทุกอย่างเลยนะฮะ ใครมีบริวารกฐินเชิญนะฮะ อันนั้นด้วยหรือเปล่า โยมพิสมร ไอที่พิงนั่นหรือเปล่า อ่านั่นน่ะเอามาเลย อ่าบริวารกฐินจากแจ็คสันมิสซิสซิปปีโดยคุณประวัติคุณบรณีบุญนิรันดร์คุณ นายแพทย์สมประสงค์แพทย์หญิงสุทินส่งเจริญ เป็นพระป่าบริวารกฐิน
โอเคโอเค
ได้ฮะ
โอเค
อ่ามีคุณโยมป้าต้อยผ้าห่ม พรมอย่างหนาอย่างดีแดง จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนอ่า
อ่ะโยม
โยมคุณแม่สุธาทิพย์ผู้พนิชทั้งคณะ ไม่เป็นไรให้เจเป็นตัวแทนจากคุณอำนวยเนตรทองคำจากทาลาซี่นี่เดินทางไกลมาจากทาลาซี่เลย
อ่า
มาทุกงาน กฐินสงกรานต์ทุกอย่างมาหมดทุกครั้งมีข้างหลังอีกไหม
เจวัน โอเค
อ่าพร้อมใจกันนะยกขึ้นแล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อบอกว่าให้กล่าวคำถวาย
ว่านั้นนะแป๊บเดียวใจเย็น
จะจะนั่งนาน ไหวไหมล่ะ
ว่าตามโยมตั้งนะโมสามจบ อ่ะคุณหมอไหวไหมยืนได้นะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่เป็นพระป่าหางกฐินนะโยมทั้งหมดทั้งมวลนี่นะฉะนั้นก็ทำพิธีถวายพระป่าด้วยนะโยมอนุโมทนาด้วยกันอิมานิ ปังสุกูระ จีวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกูระ จีวรานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าป่าหางกฐิน พร้อมสิ่งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ โปรดรับ ผ้าป่าหางกฐิน พร้อมทั้งของเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ยกถวาย ยก ด้านการบันเทิงที่อยู่ข้างล่างรอก่อนนะโยมนะรอก่อน สาธุ อ่า สาธุนะ คุณสมเล็ก ขยับออกไปตรงกลางนะ ก็คง หมดแล้วนะต่อไปก็จะเป็นคุณสมเล็กเอาตรงนี้ลงเลย ยอดกฐินที่เห็นนะโยมนะโดย
คุณโยมเอาเอาไปรวมเอาไปรวมด้านนู้น
คร่าวๆไม่ยังไม่นับส่วนอื่นเอาเฉพาะที่ประธานสองคณะ ได้ แจ้งมา คณะที่หนึ่ง คุณทวีคุณวราพรทวีชัยควรคุ้มและครอบครัวพร้อมญาติมิตร หน้าซองเขียนไว้ หนึ่งหมื่น ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าดอลลาร์สาธุพร้อมกัน
สาธุ
คณะ ท่านที่สอง คุณสุภตากรสวัสดิ์และบุตรหลานถวายกฐิน หนึ่งหมื่น เก้าร้อย ดอลลาร์ เอาแค่นี้ก่อนนะ
ซองอื่นมันไม่ได้นับอ่ะนะ
ที่อื่นยังที่ของโยมที่โยมนับมาเมื่อกี้ห้าสิบแล้วก็อีกห้าพันละนะ เออมากกว่านั้นสิบางท่านก็สามสี่ไตร ถ้าเบ็ดเสร็จก็จะอยู่ประมาณสัก เออมากกว่านั้นดินะ
นะเขาบอกสี่หมื่นใครบอกสี่หมื่นต้องเติมให้ครบนะ
เออก็เดี๋ยวค่อยฟังแถลงการไปอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะให้คณะกรรมการได้จัดการกันนะ ก็แจ้งว่าเฉพาะส่วนของของท่านเจ้าภาพ แล้วก็ โอกาสนี้คงจะ ตัดบทให้พรเลยกันแล้วกันขอพระเดชพระคุณนะเพราะว่าท่านทั้งหลายจะได้กลับกันก่อนอื่นขอขอบพระคุณ คณะสงฆ์ ทุกท่านทุกรูปนะครับที่ได้ร่วมเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญแก่ญาติโยมชาวนิวออร์ลีนและมลรัฐใกล้เคียงทุกท่านทุกองค์นะ ก็ให้เจ้าวาดได้กล่าวเป็นภาษา
ฝรั่งแล้วมั้งนะ ก็ขออนุโมทนาขอบคุณ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์คณะสงฆ์ทุกๆรูปที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมพุทธศาสนิกชนชาว ไทยที่ชาวพุทธที่อยู่ที่เมืองแห่งนี้พร้อมทั้งหลายท่านที่เดินทางไกลมาจากทั้งเท็กซัสทั้งมิสซิสซิปปีอลาบามาฟลอริดาและลุยเซียนาเมืองใกล้เคียงทั้งหมดแล้วก็ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทุกคนทุกท่านหากว่ามาแล้วก็อยู่ร่วมกันอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาขอบคุณที่ท่านทั้งหลายได้ช่วยกันประคับประคองส่งเสริมกิจการบำรุงพระพุทธศาสนามาโดยตลอดการได้ถวายทานกฐินในครั้งนี้ได้ปัจจัยก็เพื่อที่จะ ทำนุบำรุงส่งเสริมพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งขึ้นไม่ได้เป็นเพราะเพื่อคนใดคนหนึ่งแต่ให้เราคิดถึงบุญหลักบุญใหญ่ก็คือเพื่อพระพุทธศาสนาเป็นที่ตั้ง จิตของเราก็จะเป็นกุศลเราก็จะได้บุญจากการทำได้มากยิ่งขึ้นอาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมกันในวันนี้จงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญปราศจากเสียซึ่งทุกโศกโรคภัยอันตรายไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มากล้ำกลายจะอยู่ในที่ไหนๆก็ขอให้เป็นที่รักของคนและเทวดาทั้งหลายจะไปในที่ไหนๆก็ขอให้มีความสะดวกอยู่ให้มีชัยไปให้มีโชคมีลาภปราบผจญศัตรูข้าศึกหมู่มารทั้งหลายทั้งปวงให้เป็นผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยง่ายตราบเท่าที่สุดแห่งพระธรรมก็คือพระนิพพานเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล นึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นทั้งหลายจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จสมดังมโนปณิธานทุกสิ่งทุกประการเทอญ
เดี๋ยว